สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผม มื้อนี้ผมเสียผ้าพ่อแม่พี่น้องนะครับมาทำการทดลองนะครับผม ครับ อ่า สิ่งหนึ่งนะครับที่พี่น้องที่คิดถึงเวลาต้องการกำจัดหรือว่าขับไล่แมลงนะครับพ่อพี่น้อง ครับนั่นก็คือน้ำส้มควันไม้นะครับ ครับ โดยเฉพาะช่วงนี้มันมีโรคระบาดของงัวของควายนะครับอันโรค lumpy skin นะครับที่เกิดจากแมลงพาหะนะครับ กระจายอันโรคไปซะให้ งัวนะครับ ให้งัวให้ควายเฮานะครับผมเป็นโรค ถึงกับอ่านขั้นตายได้นะครับผมเหตุให้เกษตรกรหลายคนเนี่ยขาดทุนนะครับ ทุกคนก็สิคิดถึงนะครับผม น้ำส้มควันไม้นะครับ แต่ว่า พี่น้องเคยสงสัยบ่ครับว่ามันสามารถขับไล่แมลงได้อีหลีบ่นะครับผมมื้อนี้ผมก็สิมาทำการทดลองให้เบิ่งนะครับ อันสิ่งที่ผมเตรียมมานะครับก็อย่างแรกสำคัญที่สุดคือน้ำส้มควันไม้นะครับผม ครับ แล้วก็ เตรียมนะครับผม แก้วอันน้ำเปล่านะครับผมมาสองแก้วนะครับผมเป็นแก้วพลาสติก นะครับน้ำเปล่าขนาด แปดสิบมิลลิลิตรนะครับผมสองแก้ว แล้วก็เตรียม ตัวอย่างของอัน อัน ที่คิดว่าแม่งสิมักนะครับผมก็จะเป็นปลานะครับแล้วก็เป็นเป็นข้าวเหนียวปั่นก้อนนะครับผมเป็นข้าวเหนียวนะครับ อัน ครับผมกัน นี่สิมาทำการทดลองเบิ่งนะครับว่ามันสิได้ผลบ่น้ำส้มควันไม้นะครับผม อันด้วยที่แก้วด้านซ้ายนะครับผมผมสิเฮ็ดเป็นแก้วน้ำเปล่าซื่อๆนะครับผม แต่ว่าแก้วด้านขวานี่สิใส่เป็นน้ำส้มควันไม้นะครับผม ผมสิใส่ลงไปฟ้าอันนึงเลยนะครับพ่อพี่น้อง ครับ กับประมาณสิบซีซีนะครับพ่อพี่น้อง ผมผมใส่ไฟฟ้าหนึ่งประมาณสิบซีซีนะครับพี่น้อง ประมาณสิบซีซีมันก็จะประมาณหนึ่งตัวสิบนี่แหละครับผมกล่าวง่ายๆ อ่าโอเค เกียรติเข้มข้นเลยนะครับตัวนี้ น้ำส้มควันไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพ่อพี่น้อง ครับ ตามไปด้านข้างก่อน ครับ หลังจากนั้นผมก็สิ เอาตัวอย่างอัน มานะครับพี่น้อง ก็เอาเอาตัวที่เป็นน้ำเปล่าก่อนนะครับผม เอาเกิดทำการล้างก่อนมัน บ่ล้างอะไรครับแต่เขาต้องการ นี่ครับว่ามันบ่มีอหย่างนะครับล้างออก ให้มันอยู่ในสภาพเดียวกันนะครับในการทดลองนะครับผมพี่น้อง จุ่มอยู่ซื่อนะครับผม แล้วก็ว่างไว้ ครับ จุ่มเมื่อคืนนะครับผมพี่น้อง อ่ะ อะไรจะน้อยหนึ่ง มันก็เข้าล่างปลาคืนนะครับอ่า ครับ โอเคครับตัวนี้ อ่าตัวนี้ก็ ส่วนของ ที่ใส่น้ำส้มควันไม้นะครับผม จุ่มครับ เจ็ด เอาคืนเลยนะครับพี่น้องเพราะความเป็นจริงพอพี่น้องไปใส่กับบ่แม่นว่า เสียอยู่สิบนาทีนะครับก็สิพ่นเอาหรือบางคนก็อาจจะใส่ผ้าไปถูน้ำเหือนถูน้ำโตซัดจังซั่นนะครับผม เอาก็ใส่แค่นี้นะครับผม เคลือบไปซื่อๆนะครับ เหตุผลที่ใส่เป็นปลากับใส่เป็นเข่ายัง บางเทื่อแม่มันอาจจะบ่มากินปลานะครับ เออ คือ อาจจะบ่มากินปลาบางส่วนอาจจะบ่มากินข้าวอยากมากินปลานะครับผม ครับ เราก็ลอง พิสูจน์เบิ่งนะครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดเป็น รายชั่วโมงนะครับ ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งผ่านไปสองชั่วโมงนะครับซึ่งแม่งที่ผมเล็งไว้ตอนนี้นะครับนั่นก็คือมดแดงไฟครับพี่น้อง เป็น มดแดงไฟนะครับตอนนี้เต็มเลยครับเบิ่งว่าเขาสิมากินจานใดนะครับพี่น้องต่างไปเฮี้ยงกันจังซี่นะครับ อ่าพี่น้องก็รอชมกันต่อไปนะครับผม หนึ่งชั่วโมงผ่านไปพ่อพี่น้องครับผม สองชั่วโมงผ่านไปครับพี่น้อง สามชั่วโมงผ่านไปครับผม ครับ อ่า ด้านที่บริใส่น้ำส้มควันไม้นะครับหมดก็ยังหลายนะครับเป็นมดแดงไฟนะครับพี่น้อง ครับด้านที่บดไอใส่น้ำส้มควันไม้ ครับยังบ่มีหมดนะครับพี่น้อง